สุดจัดประหลัดจอกเต้นไปดีดีดีขอยัดอ่ะ
ลุกดิลุก มึงโยกแบบนี้
โอ้ยกูมึนแล้ว
ผมเข้าไปในผับเปิดแฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนบิทนี่ ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดี เปิดเพลงเฮาฟังแบบตุชชี่ เพชรที่ตัวผมแบบวีวีโคดาแบ็คร้องเพลงซีซี่แบงค์พอชิตาร้องโดดเลยมี ผมวันดีแกดแบบแขกปากี อยู่บน
เฮ้ย เบียร์หมดว่ะมึง ไปซื้อเบียร์มาดิ
โอ้ย ผมไม่ไหวแล้ว ผมเมา
มึงก็มีปีก มึงบินไปซื้อมาดิ กูกำลังมันเลย
ผมก็ไม่ไหวแล้ว เมาไม่บิน เดี๋ยวตำรวจจับ
มึงอะไอ้กือ ยังไม่เมาไปซื้อเบียร์มาดิ นั่งแดกตั้งแต่มาแล้วมึงเนี่ย
ได้ครับลูกพี่
ไอ้กือไปซื้อเบียร์ถึงไหนแล้ววะทำไมนานจัง มึงบินไปดูมันสิไอ้วันว่ามันถึงไหนแล้ว เอ้าทำไมมึงยังไม่ไปซื้อเบียร์ รอแป๊บมึง กูกำลังใส่รองเท้าอยู่